เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียโอ้ยเอี่ยมเลยว่ะแจ๋วสวยงาม ขนนกติดปากอะไรเงี้ย
ผมลงไม่ได้ผมลงไม่ได้
เฮ้ย
โอ้
เป็นรอยปะ
โดนในกันดารมาก
เอาขาวไว้เลย
รักจริงๆ เอาเรามึงมีปริศนาธรรมมันหนึ่งละ
งง
คือยังไม่รู้ <laughs> ค่อยว่ากันแล้วกันไอ้ safety มึงอะ
อยู่นี่
มีป่ะ
มีสอง
มันเป็น safety จริงใช่ไหม มันเป็น safety จริงใช่ไหม
อย่างนั้นนะพี่
มันคือแปลกๆนะมันคือ safety จริง
มันเป็น safety จริงๆใช่ไหมคือไง
ถึงมันมาแล้วกูไม่ได้เปิดเลย มันมีแอปนะ เต้เต้ หมุนไปทางซ้ายใช่ไหม
เออ
ดูบ้านมันดิ บ้านบนนี่ยังหมุนไปทางขวา
ขวาเลย
ไอ้อาร์ไม่อยู่ปะวันเนี้ย กูว่ากูนัดวันนี้ ว่ามันครับกับกูเลยนะมันตะเบะด้วย
เริ่มร้อนแล้วเริ่มเริ่มอยากจะแบบเดินไปนั่งตรงที่พี่บอก
เออ เราไปนั่งชิลตรงนู้นไหม
จอดรถจอดรถ
นั่นน่ะสิ มาบอกตอนเช้าว่า
โอเคเดี๋ยว อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างโบ้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมมาดูนะครับ กลับมาบ้านน้องอาร์มบ้านบ้านเดิมนะครับก็ครบกำหนดล้างแผงแล้วล่ะแล้วก็เราเมื่อเช้าเนี่ยเอาโดรนขึ้นไปถ่ายแล้ว ก็ตามที่คาดคิดก็คือมีขี้นกมีอะไรมีฝุ่นก็พอสมควร แล้ว ทางน้องอาร์มเนี่ยก็เลยจะให้ติดเนี่ย ตัวตะแกรงกันนกไปด้วยนะครับตะแกรงกันนกไปด้วยทีนี้ ผมก็ เอามา วางแผนแล้วก็สอนน้องเขาอยู่ว่าจะทำยังไงนะครับ ตะแกรงนี้เสร็จปุ๊บเราเอาไป ทาบไว้ก่อนกับตัว ตัวแผงแล้วกันตัวขอบขอบแผงนะครับเสร็จแล้วเราจะใช้ตัวตัวนี้ นะครับตัวนี้ ไปเกี่ยวไปเกี่ยวเข้ากับริว ไอ้ขอบไม่ใช่ริวสิขอบแผงนะครับขอบขอบแผงมันจะมีเกี่ยวอยู่ แล้วก็ลูด นะครับให้ชิด อ่าลูดให้ชิดปุ๊บมันก็จะล็อก มันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้กับขอบกับกับตัว กับตัวตะแกรง อ่าเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เราก็จะทำอย่างเงี้ย ล็อกไปเรื่อยๆล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ห้าสิบเซนหนึ่งตัวห้าสิบเซนหนึ่งตัว ล้อมรอบส่วนมุมการเก็บมุมเก็บขอบยังไงเนี่ยเดี๋ยว ผมขึ้นไปทำให้ดู นะ มาเพราะมันจะต้องมีเอากรรไกร นะครับไปตัดมุมให้โค้งตามรอนกระเบื้องด้วย อ่าอันนี้ไปตัดโค้งตามรอนกระเบื้องด้วย เพราะว่ามันจะได้แนบสนิทกับตัวรอนกระเบื้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียมของกันก่อน อ่ะ เออถ้าเราอยู่ เรียบร้อย โอ้แผ่นกระเบื้องเหรอ่ะแผ่นไม่ใช่ นี่ถ้ามันมีลูกก็ว่าไปอย่าง ดูดิ เต็มแผงเพราะมันคุมคุมคุมสองชั้น ทีวีกับลูกพ่อจะสับไฟ
พี่อ่ะ แล้วได้แล้ว
นั่นแหละมันหอยของกูไปแน่เลย
ไฟฟ้าได้ดีมาก
อ่ะครับท่านผู้ชม
เนี่ยของมึง
ทีนี้ขึ้นไปตะกี้ไป ตัดติดกันแล้ว เกิดปัญหาเหมือนเดิมนะ ก็คือมีอยู่
ใช่
อ่าแผง
ยื่นลงมา
แผงที่เป็น อ่าเขาเรียกอะไร
รุ่นใหม่
หน้ากว้างอ่ารุ่นใหม่กันแล้วกันหน้ากว้างตรงหน้ากว้างไม่ใช่ไม่ใช่แนวยาว ไม่มีขอบนะครับไม่มีขอบให้เกี่ยว ตัวเหล็ก ไม่มีขอบให้เกี่ยวตัวเหล็กผมก็เกี่ยวอยู่ตั้งนานทำไมเกี่ยวไม่ได้สักที อ่าแต่ด้านข้างเกี่ยวได้นะครับติดได้ปกติ ทีนี้เดี๋ยวเราลองใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะใช้ทำแบบนี้แล้วก็ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเลย อ่าก็กันนกได้ น่าจะได้นะน่าจะได้นะ ไม่เหมือนเป็นพวกแผงรุ่นเก่าๆนะครับที่พวก ห้าร้อยวัตต์อะไรเงี้ย พวกนั้นจะมี ขอบทั้งหมดสี่ด้านเลย ขอบให้เกี่ยวแต่อันนี้ไม่มี ของของรุ่นใหม่นี้ไม่มีก็เดี๋ยวเราลองจะดัดแปลงแล้วก็ใช้วิธีนี้เอา ไป หมวกมาหยิบหมวกนะอยู่ในบ้านมั้ง
ที่เราหัก
อ่ะ
แล้วก็ยัดเข้าไปในช่องช่องข้างล่าง
จริงมันก็ได้นะเนี่ย แต่มันจะไม่อยู่ไงตรงเนี้ย มันขยับได้ นี่ ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย โอ้เกงหลุด อ่ะครับท่านผู้ชมถ่ายอยู่ปะ นี่นะครับ ความยากนะความยากง่ายความยากก็ไม่มีง่ายหรอกไม่มีง่ายสักงาน ก็ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับก็วิธีการทำเนี่ยอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะครับก็ไม่ไม่ได้เป็นเรียบง่ายอะไรหรอกก็ ก็ให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็อยากติดตั้งนะครับอยากติดตั้งก็ให้ทางช่างละกันทางช่างหรือคนที่เขาเขาทำกันนะครับ มา ติดตั้งให้นะครับอย่าไปต่อราคาเขามากเลยนะครับอย่าไปต่อราคาเขามากเลยเพราะว่ามันมันมันไปอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยแหละ ประมาณนี้บางคนโทรมาหาผมนะว่าทำไมแพงจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมถูกกว่านี้ไม่ได้หรอก็จากที่เห็นเลยมันมีต้นทุนมันมีความเสี่ยงมันมีทุกอย่าง นะครับ ถ้าต้องการถูกอันนี้ก็ทำเองแล้วก็รับยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเอง ประมาณนั้น ไม่แพงกันหรอกครับไม่แพงกันหรอกไม่มีช่างคนไหนนะครับที่เขาอยากจะติดให้แล้วก็แพงๆนะครับไม่มีหรอกนะครับ ก็อยากให้ถูกๆกันทั้งนั้นแหละแต่บางทีต้นต้นทุนอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ทำอะไรของเอง
พี่ขาดเดี๋ยวพี่
นี่นี่นี่ เอาเอาปรับปรับหัวให้มันงอกว่านี้เออ งอเป็นเก้าสิบองศาเลยได้ป่ะมันงอเป็นเก้าสิบองศาไปเลยเออแล้วก็บิดแล้วเราขัดก็ขัดให้เต็มแปรงอ่ะ
จะไม่หลุดใช่ไหม
เริ่มแล้ว ไอ้เฮียร้อนอีกแล้ว เจองานที่ใช่แล้ว
เออขัดแผงเลยอ่ะเนี่ย
ชอบ
นั่งขัดแผงพอไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น
สู่ความเวิ้งว้างกันไกลโพ้นเหรอ อ้าวรองเท้ากูเปิดซะแล้ว เออ โอ้ยเอี่ยมเลยว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วเอี่ยมเลยเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮีย เจ้าของบ้านแม่งไปไหนเนี่ยหยุดแป๊บนึงดึงดึงเชือกข้าวหน่อยดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ทั้งคู่เลยไม่มีที่จับไม่มีที่จับดึงไว้นะปล่อยลงปล่อยหน่อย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 ตายจะคุ้มไหมเนี่ย
ไม่ต้องกลัวข้างล่างมันยาก
โอเค สบายใจ
ไว้ใจป่ะ
สบายใจ โอเค สวยงาม สุดท้าย ทุกคนตาย ไป <laughs> อ๋อ เดี๋ยวใช้วิธีนี้
ช้อนได้ อ่าช้อนได้พี่
ตรงแดงๆใช่ไหมจับตรงแดง
ภาพเข้าหน้าให้ อืม ขนนกติดปากอะไรเงี้ย
ทิ้งฝังอะไรล่ะฝังขยะพี่ถังขยะ ลงก่อนเลย
อะไรอ่ะ
ผมก่อนเลย
ไม่มีคนจับ
ไม่มีคนจับมีคนใกล้กันผมเลยบอกพี่ลงก่อนเลยนะ
กูข้าวก้าวแรกก็ไปเลยก้าวหลังหงายท้องเลยนี่ เออเอากูยังลงได้เลย
ไอ้ผมลงไม่ได้นี่ไง
โอ้ ไอ้เหี้ย
เป็นรอยปะ เอา
เป็นรอยมือ ไหนวะ
นี่
ไม่รู้ใครห่วงใครเนี่ย
ติด
เอาไง
ไม่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นไปเลยแล้วค่อยเดินหน้าได้ปะ
อึ๊บเอามาก่อน
มันขึ้นไหมเนี่ย
ไม่ไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่ต้องกดปล่อยมัน ปิดคลิปปิดคลิป มาครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ งานวันนี้ก็จะมี ล้างแผงนะครับล้างแผงโอ้ขึ้นไปนี่เละเทะเลยนะครับแล้วก็ติดตะแกรงกันนกด้วยนกพิราบ ก็มีนก รังนกอยู่ใต้แผงเพียบเลยนะครับก็จัดการเอาออกให้แล้ว แล้วก็ติดตัวตะแกรงเรียบร้อยไม่ให้นกเข้าไปนะครับแล้วก็มาเกาะทำเลอะเทอะ อ่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยไม่เอี่ยมผลิตไฟได้เต็มกำลังเหมือนเดิม อ่าก็ฝากติดตามด้วยครับ